ทุกคนพอจินตนาการออกไหมครับว่า 2 ล้านไร่นี่มันใหญ่ขนาดไหน และจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราปลูกป่า 2 ล้านไร่ 2 ล้านไร่ก็เท่ากับ 3,200 ตารางกิโลเมตรนะครับหรือถ้าเทียบกับกรุงเทพมหานครก็เท่ากับกรุงเทพ 2 เมืองเลยนะครับ แล้วจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราปลูกป่า 2 ล้านไร่ ปี 2516 นะฮะ ประเทศไทยของเรามีพื้นที่ป่าประมาณ 139 ล้านไร่ แต่มาในปัจจุบันครับพื้นที่ป่าของไทยลดเหลือเพียง 102 ล้านไร่ ลดไปถึง 37 ล้านไร่เลยนะครับ เยอะมากๆ มาวันนี้กลุ่มปตทก็ได้ลงนาม MOU นะครับร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เร่งปลูกป่าเพิ่มอีก 2 ล้านไร่ครับ เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ในปี 2050 จะสามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 4.15 ล้านตันต่อปีเลยทีเดียวครับ เยอะมากๆ และทุกคนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าครั้งนี้ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเกมคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โดย 1 ต้นที่คุณเก็บในเกม จะเท่ากับ 1 ต้นที่เราจะปลูกให้จริง ๆ ครับ รีบโหลดผ่าน QR code นี้ได้เลย